ฝนตกทั้งวันทั้งคืนต่อกัน 2 วันแล้วค่ะ เป็นห่วงวัวที่คอกมากๆเลย ดูสภาพคอกแล้วสงสารวัวมากๆ เนื่องจากว่าหลังคารั่วจ้า คอกก็จะแฉะแบบนี้ รออีกหน่อยนะลูกๆ เดี๋ยวแม่หาเงินมาซ่อมหลังคาให้ เมื่อเป็นแบบนี้นะคะ หลายคนกังวลเรื่องโรคต่างๆ โดยเฉพาะปากเท้าเปื่อยในวัวจ้า แต่คอกพี่หยูไม่กังวลนะคะ เพราะว่าใช้กินดีมีชัยอย่างต่อเนื่อง สร้างภูมิคุ้มกันโรคให้กับวัว บำรุงร่างกายให้แข็งแรง ไม่ซูบไม่ผอม เพียงแค่ผสมหัวเชื้อกินดีมีชัย กับน้ำครึ่งขวด ใช้ขวดขนาด 1.5 ลิตรนะคะ เขย่าให้เข้ากัน เติมน้ำให้เต็มอีกที เขย่าเขย่า แล้วนอนทิ้งไว้ 5 ชั่วโมงถึง 1 วันค่ะ หลังจากนั้นนำมาเทลง 1 วงปูน ให้วัวกินจ้า ของพี่อิ๋ว 1 วงปูนกินได้ 4-5 วันนะคะ ส่วนใครไม่ได้ใช้วงปูน ก็จะมีวิธีผสมแถมมาให้ในกล่องจ้า
กินดีมีชัย มีติดไว้บ้านสักกล่อง สบายใจ หายห่วง